สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้านุชจะมาทำคลิป เห็ดนะคะทุกคนที่ป้านุชไปหามานะคะ ป้านุชเพิ่งทำเสร็จเนาะเล็บยังดำอยู่เลยเนี่ย <laughs> ป้านุชก็จะผ่าเห็ดนะทุกคน ผ่ากลางนะทุกคนจ๋าทุกอันเลยเนาะนี่ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะทุกคนเนี่ยเพิ่งจะเสร็จนะ เมื่อวานได้มา9 กิโลเนาะ ป้านุชก็นั่งทำ ไปหาแค่ชั่วโมงเดียวนะทุกคน แต่ก็ได้มาเยอะนะได้9 กิโลเนาะ เห็ดมันเยอะไงทุกคน ป้านุชก็ เอามาทำความสะอาดทุกอันเลยนี่ทุกดอกเลยทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะผ่ากลางทำความสะอาดให้หมดเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเอา ไปล้างนะคะทุกคนค่ะเอาไปล้างสัก 2-3 น้ำเนาะล้างน้ำร้อน ล้างเสร็จแล้วก็ให้น้ำสะเด็ดเดี๋ยวป้านุชก็จะสับทุกคน ป้านุชจะสับแล้วก็จะทำน้ำพริกนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชจะทำน้ำพริกเห็ดเนาะนี่ ครั้งแรกของป้านุชนะคะทุกคนจ๋าที่จะทำน้ำพริกเห็ด ขาส้มนะทุกคน ผ่าแบบนี้เลยทุกคนค่ะแล้วก็เขี่ยขยะออก บางอันมันก็จะมีทากนะคะทุกคนเราต้องทำความสะอาดออกเนาะ เราทานเองอะไรเองอย่างเงี้ยกินเองอย่างเงี้ยเราต้องทำให้เอี่ยมนะคะทุกคนจ๋าเพื่อไม่ให้มีอะไรเนาะ เอาไปล้าง น้ำผ่านนะคะทุกคนจ๋าคือน้ำก๊อกเนาะ ล้างผ่านผ่านผ่านไปเลยล้างน้ำอุ่นๆแล้วก็เอาน้ำร้อนด้วยไงทุกคนล้างให้เพื่อให้ เห็ดเขา ไม่ให้กรอบมากเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราจะได้สับเอาไปสับนะทุกคนที่ป้านุชเอาน้ำร้อนล้างอะเพราะว่าก๊อกมันมีน้ำร้อนอยู่แล้วไงทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาไปทำน้ำพริกนะคะทุกคนจ๋าน้ำพริกเห็ดขาส้มเนาะตามมาชมนะคะทุกคนค่ะ ตามมาจ้าตามมาจ้าป้านุชก็ได้เอาเห็ดมาล้างน้ำร้อนนะคะทุกคนจ๋าเปิดก๊อกน้ำร้อนเลยนะคะทุกคน ควันบดเลยเนาะ เปิดน้ำร้อนล้างเลยนะคะทุกคนจ๋า โอ้ร้อนมากเลยนะคนนะคะนี่ร้อนมากเลยนะคะ ป้านุชจะล้างถึง3 น้ำเนาะ ล้างให้ได้3 น้ำน้ำมันจะออกมาเป็นแบบสีแดงๆอ่ะทุกคน เราต้องล้างให้สะอาด นี่คือล้างน้ำผ่านไงทุกคนล้างน้ำผ่านไปแล้วก็เลยแช่น้ำร้อนอีกใหม่รอบนึง นี่นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็เอาขึ้นเนาะเอาขึ้นให้เขาน้ำสะเด็ดป้านุชก็จะสับนะคะทุกคน สับเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านุชก็เอาไป ทำน้ำพริกแล้วก็คั่วให้สุกเนาะทุกคนจ๋า ทำแบบน้ำพริกเห็ด คอยวันน่ะทุกคน ครั้งแรกที่ป้านุชทำเห็ดขาผึ้งเนาะเห็ดพริก แต่ป้านุชจะพาไปชมเพื่อนๆป้านุชก็ได้สับเห็ดเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ เห็ด อันนี้ก็จะเป็นเห็ด ขาส้มนะคะทุกคนป้านุชได้สับเสร็จแล้วเนาะ ตอนป้านุชไปหามาเมื่อวานไงทุกคน เมื่อคืนทำทั้งคืนกับ3 ทุ่มเลยนะก็จะเสร็จ ทำผ่าแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย วันนี้ก็เอามาล้างเรียบร้อยเลย3 ครั้งล้างน้ำผ่านเนาะ อันนี้ก็ส่วนผสมนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะ ตำกระเทียมก่อนเนาะ เดี๋ยวก็เอาไปใส่น้ำพริกแล้วก็ผัดนะทุกคน นี่ก็จะเป็นรสดี ต้องขออภัยเล็บดำ ดูนะ ทำเห็ดนี้แหละเล็บดำ <coughs> sorry ขออภัย อันนี้ก็เป็นรสดีนะคะนี่ชูรสนี่น้ำตาลเนาะ ก็น้ำมัน พืชนะคะทุกคนแล้วก็ตามด้วยพริกผง เดี๋ยวป้านุชก็จะตั้งกระทะแล้วก็ผัดนะทุกคนค่ะ แต่ป้านุชจะผสมเครื่องก่อนเนาะ ผสมทุกอย่างลงในนี้แล้วก็ผัดทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเตรียมตำกระเทียมก่อนเนาะทุกคนจะเอา ไปเคล้ารวมกันให้อร่อยนะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชทำก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวทำเวลาผัดเดี๋ยวป้านุชก็จะทำให้ดูอีกนะคะ
ตามมาจ้า
เพื่อนๆจ๋าตอนนี้ป้านุชก็ผสม พริกผสมชูรสรสดีนะคะทุกคนค่ะแล้วก็น้ำตาลนะน้ำตาลนิดหน่อยนะไม่ใส่เยอะ ตอนนี้ก็ได้ตั้งกระทะแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตั้งกระทะร้อน ตั้งแรงเลยเนาะ10 เบอร์ 12ตอนนี้ก็จะใส่น้ำมันเลยนะคะทุกคน ใส่น้ำมันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาเห็ดมาผัดให้สุกนะทุกคน ตั้งให้เขาร้อนก่อนเนาะ เทส ร้อนแล้ว ผสมเครื่องเรียบร้อยเราก็เอา แต่ดูว่ารสชาติอร่อยไหมถ้าอร่อยเราก็เอามาผัดเลยนะคะทุกคน ตั้งกระทะให้ร้อน ตำกระเทียมคั่วลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็จะผัดเลย ใส่เยอะๆหน่อย ตอนนี้ป้านุชก็จะ ผัดเลยนะคะ ผัดให้เขาสุก เดี๋ยวป้านุชก็จะผัดแบบนี้ให้สุกไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านุชก็จะทำให้ดูอีกนะคะทุกคน ว่าจะได้เยอะไหมทุกคนค่ะไม่รู้ว่าครั้งแรกนะที่ป้านุชทำน้ำพริกเห็ดขาส้มเนาะ เห็ดขาส้ม ก็จะเอามาผัด ผสมรวมกันให้เรียบร้อยแล้วก็มาผัดเนาะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะพาไปชมนะคะตอนเสร็จเนาะนะคะทุกคน
เพื่อนเสร็จแล้วนะ
ป้านุชก็ใส่ พลาสติกแบบนี้เนาะทุกคนค่ะนี่ เป็นวันเลยนะคะทุกคนค่ะกว่าจะทำเสร็จเนาะ นาน ประมาณเมื่อวานป้านุชหาได้มาชั่งประมาณ9กิโลนะคะทุกคนค่ะ9กิโลเห็ด ขาส้มนะคะ ก็จะได้ประมาณ1กิโลได้นะคะทุกคน ได้เห็ด1กิโลเหมือนกับ มันผสมด้วยถึงโลหรือเปล่าไม่รู้มันได้แค่นี้ทุกคนค่ะป้านุชก็กะเอาเนาะ ว่าได้เกือบเกือบกิโลอ่ะทุกคนเป็นน้ำพริกนะ ป้านุชก็ผสมพริกกระเทียมอะไรต่ออะไรเนาะรวมกันไปแล้วก็มีเห็ด ก็เอามาทำความสะอาดเมื่ออะไรเมื่อเราก็ตัดออกไปก็เหลือตั้งประมาณสัก ตีซะว่า7โลเปียกเนาะ ตัดออกไป ตอนแรกได้9ไง9โลเกือบ10โลเลยทุกคนตอนนี้ป้านุชก็ตัดออกไปถ้าเหลือ7กิโลสดที่เราทำความสะอาดนะ7หรือ5หรือ6ก็ตีไป เนี่ยพอได้แล้วก็ได้มาประมาณสักกิโลหนึ่ง ประมาณ1โลนะคะทุกคนค่ะ เนาะ ก็ไม่ได้เยอะก็ได้แค่นี้ แต่ก็อร่อยนะคะทุกคนค่ะอร่อยนะ ลองทำดูเนาะ เพื่อนๆถ้าใครอยากจะทำทานเนาะทุกคน น้ำ พริกเห็ดขาส้มอ่ะเห็ดขาส้มที่เราไปเก็บมาไอ้ดอกดำๆอ่ะทุกคนค่ะ เราเอามาทำความสะอาดให้ดีๆนะแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดเลยทุกคนแล้วก็มาบีบน้ำ ให้สะเด็ดแล้วเราก็มาสับสับสับ แล้วก็เอามาผสม เครื่องเนาะแล้วก็มาผัดเป็นน้ำพริกแบบเนี้ยทุกคนค่ะ ป้านุชก็จะเอาไปแช่แข็งนะคะทุกคนเอาไว้กินนานๆเนาะถึงปีหน้าเลยนะคะทุกคนค่ะ ป้านุชก็ทำคลิปยาวไปเลยนะทุกคนค่ะ ป้านุชก็ขอจบคลิปสั้นๆก่อนนะคะเพื่อนๆยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ